สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเรามาเช็คดวงชะตาเพื่อที่จะได้วางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตของแต่ละคนนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะ คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะในด้านการเงินก่อนเลยนะคะต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่าวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาอยู่ในราศีมังกร ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ มาอยู่ในราศีมังกรนั่นก็คือเรือนพันธุของดวงชะตา และมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะต้องบอกว่าส่งเสริมกันดีมากในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ดาวลาภะมาอยู่ในเรือนพันธุ เลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ที่จะนำความโชคดีมาสู่ตัวคุณนะ ได้โชคจากเลขบ้านเลขรถ หรือบางคนได้โชคเป็นหลักทรัพย์เลย ได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้ของมีค่าได้ของมีราคาเข้ามา เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ไฟกับไฟมาเจอกันย่อมเป็นไฟกองใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วมาเจอกันที่เรือนพันธุนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดหลักทรัพย์ก่อเกิดความมั่นคงนะ เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน สำนักงานออฟฟิศร้านค้าต่างๆ บางคนปรับปรุงออฟฟิศปรับปรุงร้านค้านะคะ มีการจัดร้านใหม่เทพื้นใหม่ทำหลังคาใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดเจอของเสียของพังนะคะ ก็เอาไปซ่อมเอาไป หรือไม่ก็เอาไปโละอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ซื้อของใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่ะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ช่องทางรายได้ใหม่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้วัตถุมงคลนะคะหรือได้ไปในที่ที่จรรโลงใจได้ไปตามวัดที่สงบสงบนะคะได้ไปผ่อนคลายไปในสถานที่ที่มีน้ำมีต้นไม้อย่างร้านกาแฟหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณรู้สึกสบายใจแบบนี้ก็ได้นะคะในระยะครึ่งเดือนหลังนี้นะแต่มันก็มีรายจ่ายจุกจิกเกิดขึ้นค่ะอย่างเช่นซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้บางอย่างที่คุณใช้งานเป็นประจำแล้วอยู่ดีๆมันใช้ไม่ได้อะก็ต้องซื้อใหม่หรือนำไปซ่อมแซมนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกปั๊มน้ำนะหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีแอร์ที่มันอยู่ดีๆมันก็เสียอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การเดินทางด้วยอาจจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเองสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะหรือไปทำธุระปะปังไปอบรมไปสัมมนากลับบ้านต่างจังหวัดนะคะหรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะมีโอกาสที่จะได้ย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวในระยะนี้นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายจุกจิกเกิดขึ้นแต่ว่าการเงินของคุณคล่องตัวนะรู้สึกว่าเป็นจังหวะครึ่งเดือนหลังที่การเงินดีมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีตุลนับตั้งแต่วันที่เอ่อนับตั้งแต่เทศกาลปีใหม่เลยดีกว่านะคะรายจ่ายเนี่ยเพียบเลยนะคะบางคนหาได้หลักพันจ่ายหลักหมื่นนะคะจ่ายจุกจิกนะจ่ายแบบฉุกเฉินจ่ายแบบไม่ได้วางแผนมาก่อนโอ้โหจ่ายหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะแต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะมีการลงตัวลงรอยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมีความสมดุลมากขึ้นนั่นเองค่ะในด้านการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะดาวพระอาทิตย์โคจรมาเล็งเรือนการงานใครที่ตกงานใครที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมีคนหางานให้ได้รับความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากขึ้นเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงมีคนมาให้การ สรรเสริญคุณมีคนมาให้การเคารพต่อคุณนะสำหรับใครที่มีงานอยู่แล้วนะแต่ถ้าคนว่างงานก็จะได้งานอย่างที่สมัยบอกไปนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานค่ะอะไรที่เป็นรูปแบบเก่าๆอะไรที่เป็นรูปแบบที่มันรู้สึกว่ามันไม่ work ไม่โอเคคุณก็จะมีการโละรูปแบบนั้นออกไปแล้วก็ได้เริ่มรูปแบบใหม่ๆนะได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่มากขึ้นนะวันที่ยี่สิบห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็จะทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนปุตตะนะคะก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีเรื่องที่ต้องจัดการเกี่ยวกับบุตรบริวารเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะหรือสัตว์เลี้ยงนะคะคุณต้องข้องเกี่ยวกับกลุ่มคนเหล่านี้มากขึ้นอาจจะเป็นห่วงเขาเอาจิตใจไปผูกติดกับเขาหรือจะเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินตามอารมณ์นะคะหรือเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นรู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่อันเนี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าความหมายของคำว่าปุตตะนั้นก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะมีเกณฑ์ที่ จะคิดมากเรื่องญาติพี่น้องนะในระยะหลังๆในระยะครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะคะญาติพี่น้องอาจจะนำข่าวที่ไม่ค่อยดีมาสู่ตัวคุณนะหรือเป็นเพื่อนหรือคนใกล้ตัวก็ได้ได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเขาคุณเป็นห่วงเขาหรือจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้มีกิจกรรมนะหรือว่า ได้มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือญาติมากขึ้นแล้วรู้สึกถึงปัญหารู้สึกถึงความไม่สบายอกไม่สบายใจของใครบางคนแล้วทำให้คุณคิดมากตามไปด้วยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเรือนอรินะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ระมัดระวังเจอคนที่ไม่หวังดีเจอคนที่ไม่ถูกจริตกับคุณน่ะนะเหมือนกับคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณนะเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้คุณแต่รู้แต่คุณรู้สึกไม่ถูกจริตด้วยไม่ถูกไม่ถูกชะตาด้วยเนี่ยไม่ถูกโฉลกอ่ะนะคำนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอลักษณะแบบนี้นะในระยะนี้ต้องระมัดระวังการสื่อสารค่ะและระมัดระวังอารมณ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะหงุดหงิดกับบุตรกับบริวารกับลูกน้องกับพนักงานของตัวเองหรือถ้าใครเป็นพนักงานประจำก็อาจจะหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานหงุดหงิดกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยหงุดหงิดกับคนที่เข้ามาติดต่อประสานงานกับคุณนะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะอาจจะมีเกณฑ์ถกเถียงนะคะมีปากเสียงมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นได้นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างค่ะท่านใดที่ยังโสดอยู่ในระยะนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เปิดใจมากขึ้นเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบแล้วคุณก็อยากจะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสเขาด้วยนะคะลองศึกษาดูใจกันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะเปิดใจได้นะแต่ไม่ควรที่จะรีบด่วนตัดสินใจคบกันดูกันไปให้นานๆก่อนศึกษากันให้ดีๆก่อนนะคะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่ต่างคนต่างทำงานเยอะค่ะอาจจะมีเวลาให้กันน้อยลงก็หาเวลาพักผ่อนผ่อนคลายกันบ้างแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณหรือไม่ก็คู่ของคุณมีความเครียดอะไรบางอย่างก็ให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ